โคตรดีใจเลย ได้อยู่ในโมเมนต์ประวัติศาสตร์ ที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันมอบรางวัลเป็นเกียรติให้โรนัลโดที่ยิงประตูได้ครบ เจ็ดร้อย ลูกในทุกๆสโมสรที่ลงเล่นอาชีพ ในสนามกึกก้องไปด้วยเสียงเชียร์ซี และอีกหนึ่งตำนานที่ลงเล่นให้กับแมนยูครบ ห้าร้อย นัด มรดกที่ยังคงเหลืออยู่จากยุคเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน ดาวิด เดเคอา จากวันนั้นที่เซอร์อเล็กได้เห็นฟอร์มการเล่นของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่สปอร์ติ้งลิสบอน และเอ่ยปากบอกว่าจะไม่กลับไปถ้าไม่ได้เซ็นสัญญากับเจ้าหนูคนนี้ เซอร์อเล็กถือเป็นผู้ปลุกปั้นโรนัลโดอย่างแท้จริง จากวันนั้นจนถึงวันนี้ เจ็ดร้อย ประตูของโรนัลโด และมาดูของขวัญที่ดาวิด เดเคอาได้จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่เขาลงเล่นให้กับสโมสรนี้ครบ ห้าร้อย นัด ประทับใจจริงๆครับ